ไอ้มันไอ้มัน
ไอ้ นักฆ่าไอ้สัส
ไว้
นักฆ่า
ไอ้มันเอาเหี้ยอะไรวะ
<chuckles> นักฆ่า
เฮ้ยไอ้
ตายแน่ พวกแกทุกคนจะต้องตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ
ให้ให้ไอ้ตังเอาไปปล่อยในกลุ่มคนไร้บ้านดิ
ไอ้ ไอ้มึงเลิกบ้าไอ้เพื่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ อะไรวะไอ้เสื้อกันหนาวลายน้ำหอม Dior Sauvage
เออ
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งน้ำหอมลาย
กู
Dior Sauvage เลยไอ้สัส
เอามีดมาแล้วไอ้เหี้ยมันเอามีดมาแล้วไอ้สัส
ไอ้
มึงไม่รอดหรอกมันเอามีดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมีดสั้นใส่เสื้อฮู้ดไอ้ทรงกินอูไอ้สัตว์
โอ้ย ไอ้
เออไอ้เหี้ย
มีดมีดไม่คมมีดมีดไม่คมไม่สัก มันเป็นไรอ่ะไอ้กายล่างแน่ไททันนี่กูว่าไอ้
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บ
กูว่าเดี๋ยวมันโดนตัดเน็ตแน่เลยเพราะความเลื่อนมันเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
เอาเป็นเหี้ยอะไรแล้วเอา
ไททันไททัน
เป็นไททันอะไรเหี้ยเป็นไททันอะไรเหี้ย
หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
มันจะโดนตัดเน็ตปะวะ ไอ้ไอ้พี่ปื้มถ้ามันแบบมันเรียนแล้วมันจะโดนตัดเน็ตปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคนะใส่หัวไอ้เหี้ย
นักมวย ไอ้เหี้ยมันเอากางเกงใน
ไอ้เหี้ยนักมวยปล้ำ
กางเกงใน
ใส่อย่างเดียวตัวนี้เนี่ย
ไอ้ว่ากางเกงในใส่หัวไอ้เหี้ย
เทพในเงามืด
ไอ้เหี้ยปือ
ไอ้สัส
ไอ้กูไม่มีเพื่อนอย่างนี้กูไม่มีเพื่อนอย่างนี้
โคตรอ้วนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ถ้าพี่ทำนี้มากไปพี่จะเจอกันวันเกิดนะพี่
เออเจอกันวันเกิดนะเว้ยอย่าโทษกูนะ
เล่นแอลปะเนี่ยถ้าถ้าไม่เล่นผมจะได้ไป
เล่นไม่ได้ไม่เอาพี่ออกไปเล่นเอาอะไรก็ได้ครับผมเข้าใจอ่ะ
โยเป็นใคร
ไอ้หยุด
โกโจ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
โกโจ
มันคือ
หยุด
ไอ้
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
ปื้มมันควรจะ roleplay ไอ้นี่มากกว่าไม่ใช่เหรอวะไอ้ไอ้ตัวที่มันใช้สัตว์อัญเชิญอะ
อืม
มันชื่ออะไรวะนีโน่อะ
ให้กูอัดคลิปไปหมดแล้วเพื่อน
กูแคปมันจนจะเครื่องจะเต็มแล้วเนี่ย
มึงเจออยู่ใน YouTube กูแน่
คอนเทนต์นนนี่
มันมันไอ้ เพื่อเพื่อเพอคลิปคลิปติดเหลืองด้วยไอ้เหี้ย
มึงกล้าเอาลง TikTok วะกูบอกเลยล้านวิวอ่ะคืนเดียวกูให้คืนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดลงเดี๋ยวกูเอาเต็มเต็มลง
ไอ้เหี้ย
YouTube กันแล้วก็ตัดลงเป็นชัดๆแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
TikTok ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกโจไอ้สัส
ไอ้เจ้าสาวสาวบิกินี่ ที่โอ้ โอ้ยเป็นใคร
มันกลางอาณาเขตแล้วไอ้สัส
ไหนอาณาเขตมึงขอดูอาณาเขตมึงหน่อยดิอ่ะขอดูอาณาเขตมึงหน่อยดิ <laughs> ขอดูอาณาเขตมึงหน่อยดิเฮีย มึงจะทำอยู่ท่าเดียวเลยหรือไงวะเฮีย
มันกำลังกลางอาณาเขตใจเย็น
เฮ้ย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 
มุราซากิไอ้เหี้ย
นี่เส้นไฟเอา จุดจุดเคนข้าว อากา
มันลายเวทแล้ว
เคย ไอ้ปื้ม ไอ้ปื้ม
มันต้องบอลม่วงดิอันนี้มันบอลเขียวปื้ม
กูกูกูจะรู้อะไร
มันจะยิงแล้วไอ้เหี้ย
เอาเอาเก้าอี้ เก้าอี้
ปื้มปื้มมึงปาใส่กล้องไอ้ปื้มมึงปาใส่กล้องไอ้ปา
มาใส่กล้องมาใส่กล้อง
มุราซากิ
มาใส่กล้อง
เออปาใส่กล้องไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมันนิ่ม
มึงเอา โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าเฮียกูขอร้องเลยพอเหอะไอ้เหี้ยพี่ กูปกป้อง
เฮ้ย เฮ้ย
กูปกป้องพรหมจรรย์มึงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันใช่ ห้านาทีหกนาทีห้านาทีเลย
มันเกินการควบคุมแล้วไอ้เหี้ย
มึงเจอแน่พรุ่งนี้มึงอยู่ในช่องกูแน่ กูกำลังหาอะไรลงอยู่เลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงอยู่ในช่องกูแน่ไอ้เหี้ย
มันหลุดวงโคจรแล้ว
พรุ่งนี้มึงอยู่ในช่องกูแน่
กูไม่รู้จะห้ามมันยังไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เห็นปื้มไม่ติด
พี่เจพี่พี่ต้องเป็นคนพี่ต้องเป็นคนไอ้นี่แล้วพี่
พี่เจห้ามมันพี่เจ สุกุนะ
สุกุนะ
สุกุนะเขาต้องมีอะไรสุกุนะเขาต้องมี
ยังไม่เขียนไม่ติดไว้เนี่ยแม่งสัตว์ เศร้าเลย
เมจิกเมจิกเมจิก
อย่าอย่าไปหาเอาเคมีมาเขียนนะตาย
ปากกาเมจิกอะปากกาเมจิกอะ
อืม
Queen of Tears แม่งโคตรเต็มอิ่มอ่ะแต่ละตอนแบบหนึ่งนาทีเอ้ยไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบกว่านาทีเหี้ย
กูกำลังดู อี พี ห้าอยู่เนี่ย ถึงไอ้ตอนที่ นางเอกเอาของลูกออกจากบ้านอ่ะ
เฮ้ยมันวางแล้วมันวางแล้ว ทำอะไรอะทำอะไรอะ
มันน่าจะแท้งเครียดงาน
โอ้ย โอ้ย
แม่งมุ่งมุ่งทำแต่งาน
โอ้ย
นางเอกก็เศร้านะ
อย่างเงี้ยล่ะ
โอ้ย
สูงแรง แข็งแรงจัด
โก โยริเทนไค สุคุนามิสุ
เออเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเปิดเปิดซาวเปิดพังนี้ไอ้เหี้ย
แปดโอ้แปด
น็อตมึงเปลี่ยนซาว
ปื้มมึงเป็นอะไร
กูกู้ชีวิตป่ะ
ปื้มมึงเป็นอะไรปื้ม
ไอ้น็อต
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเพื่อนมึง
คุยเอ้ย ชายหนุ่มอายุจะ
มึง
เจอตัว
ยี่สิบ
มึง
นี่คือวันวันวันของเขา
มึง
ไอ้น็อตไอ้น็อตต้องเปลี่ยนซาวให้มัน
領域展開。
เฮ้ย
ไอ้ปื้มปื้มฮิฮิตไม่อัพเลยปื้มฮิตไม่อัพ
福間水。
ตอนเปิดฮิตไม่อัพให้ปื้มเต้นดิ
แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดี
ไอ้น็อตมึงเปิดฮาคาริเต้นดิฮาคาริเต้น
ไอ้เฮียกูจะตายไปสัส
ไอ้เหี้ย
ปื้ม
ไอ้น็อตมึงเปิด
ไปไหนเขาบอก
ปื้ม
ไอ้
ปื้มมึงฟังกูนะปื้มคลิปนี้มึงจะลง YouTube กู
โรยสมัน ไอ้นมกินเยอะแล้วนะไอ้นม ไอ้นมกินเยอะแล้วนะ
นายไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
นายไหวไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย ใครเนี่ย
ไอ้นมกินเยอะ
ไอ้ปื้ม
นักว่ายน้ำเหรอวะไอ้เหี้ย
มึงเป็นอะไรปื้มมึงเป็นอะไร
มันได้น้ำ
มึงเป็นอะไร
มันได้แบบเกต ได้แบบเกตโอย
ตักมั้ง
พี่ปื้มพี่ปื้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้แบบโกโจ
มันไหวปะวะ
กูว่ามันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนจิ้งเหลนเลยเหี้ย
ฮาคาริเต้น มันต้องฮาคาริเต้นไอ้เหี้ย
เออ
ตอนมึงก็เปิดเพลงให้มัน
เอสากาโตกาโตกา
ไอ้เหี้ย เพลงมันจะหลุดได้ได้
ไอ้เหี้ยปื้ม
ไม่ไหว กูไม่มีเพลงยังไม่ไหว
เอ้ยกูกูไม่ไหวแล้วปื้มมานี่ก่อนดิมึงขยับมานี่ก่อนดิมึงขยับมานี่ก่อนกูไม่ไหวแล้ว ไหนไหนมึงบอกคนที่จะดูมึงหน่อยดิไหนมึงพูดอะไรหน่อยดิมึงพูดอะไรหน่อยดิ
สุกุนะ
ไปนะ
มึงพูดมึงพูดอะไรกับคนที่จะดูมึงหน่อยดิ
เพื่อความบันเทิงหน่อย
อี อี ไอ้ปื้มไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาขำตอนแบบเที่ยงคืน กูไม่เข้าใจตัวเอง
โอ้ยกู กูไม่ไหวแล้วกูพักกูไม่ไหวแล้วกูปิดคลิปแล้วกูว่ากูไม่กูไม่ไหวแล้ว
กูหายใจหายใจไม่ทันไหนเหี้ย
กูหายใจไม่ออกไอ้เหี้ย
ชีวิตตายอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เฮีย ชาย
ไอ้เหี้ยมันเดินเป็นเป็ดเลยมันเดินเป็นเป็ดเลย
ชายคนนี้ ของบอมเบย์นะ
Mas essa é a D J Duda, representa a mulherada. Mulherada, mulherada.